ว้าว เอ่ออ่า อ่า เอ่อนั่นเจ๋งดี แต่ฉันก็ไม่อยากให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องง่ายอยู่แล้ว
โอ้เชดเราอยู่ทะเลทรายนะครับทุกคนก็โอ้ my god อันนี้เขาก็บอกว่าตอนนี้นะครับ quest กำลังให้พวกเราเนี่ยไปตามหาเพื่อนนั่นเองดูซิว่าเราจะเจอเทลส์หรือเปล่านะเออ โอเค homing attack ตรงนี้ปั๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคครับเราใกล้จะถึงแล้วนะ เอาละใครอยู่ในนั้นเนาะเออเดี๋ยวเราใส่รูปตรงนี้ก่อน โอเคเรียบร้อยโทเค็นสีแดงไม่น่าจะใช่เทลหรือเปล่า เฮ้ยนัคเคิลส์ นายมันทำอะไรที่นี่เนี่ย
Knuckles นายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ช่างมันเถอะ ฉันจะพานายออกไปเอง รอแป๊บหนึ่งนะ
โอเคครับเอ่อ ให้ไปเก็บโทเค็นแล้วเราต้องไปเอาโทเค็นที่ไหนโอ้ มีตรงนั้นด้วยทุกคนปืนใหญ่ โอเคได้นะเข้าโทเค็นมาละเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคน เหมือนว่าเกมจะให้เราปลดล็อก trick อีกแล้วนะก็ไอเหินกลางอากาศเราเอาเลยแล้วกัน ไหนๆก็ เฮเกมสอนเรานะครับ กดซ้าย อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วครับง่ายง่ายง่าย trick trick ง่ายนะทำ trick กลางอากาศง่ายโอ้ สวัสดีบอส
I'm about to end this man's whole career. I'm going to fly for you.
โดนไปดี โซนิกไซลูไปหนึ่งที โอเค ฮะอ่าตรงนี้ใช่หรือเปล่า เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย โอเค พอปะวะ ไม่พอ อะไรครับเนี่ย นี่คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ขึ้นไปดูแป๊บ เผื่อมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ Knuckle Token โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ ได้แล้ว ทุกคนผมได้ละ เราไปคุยกับ Knuckles กัน cutscene ใหม่ด้วยฮะ เจ๋งเจ๋งผมชอบ คือจริงๆมันก็เปลี่ยนมุมกล้องนิดหน่อยนั่นแหละ
เออ ฮะ ฮะเออ ช่วยทำอะไรสักอย่างสิ ฉันยังไม่เห็นตัวเองเลย
ฉันจัดการกับมันได้ โอเคไหม
เออเกิดอะไรขึ้นกับนายเนี่ยฮะ
อ่าฉันโดนพลังแปลกประหลาดของเกาะแค่นิดหน่อยเอง
ฮึ
ว่าแต่นายมาทำอะไรสักไกลเชียว
ก็ฉันกำลังตรวจสอบซากปรักที่อยู่ ตอนฉันย้ายมาที่นี่ ฉันเลยมาติดกับอยู่ที่นี่อะดิ
นายนี่มันซื่อบื้อจริงๆเลย
ก็พาฉันออกไปจากที่นี่สิปะโถ
ฟังนะ ช่วยฉันตามหา Chaos Emerald ฉันจะได้ทุบหุ่นกระป๋องพวกนั้น ส่วนนายก็จะได้เป็นอิสระและกลับไปปกป้อง Master Emerald ได้ทันเวลา
เอ อืมฟังได้เข้าท่าดิ
โอเค เออเมื่อกี้ผมขอเวลาปรับเสียงแป๊บนึงนะ ขอปรับเสียงแป๊บนึง เสียงแบบนี้โอเคดีแล้ว ตัวนี้ชื่อ Strider ชื่อชื่อชื่อเหมือนเขาเรียกว่าอะไร โอ้ ขึ้นเลยแล้วกัน โอเค เราให้กดบูทง่าย อันนี้ง่าย โอเค แล้วก็กดบูทอีกรอบนึง เฮ้ยมันโยนอะไรมา เลเซอร์เหรอ เฮ้ย คือหลบไม่ทัน โจมตีมัน โอเค โอเค เอาอีกหน่อย โอ้ย ไม่ เลือดเหลืออีกนิดเดียวทุกคน โอ้โห ตายยากจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ ขอ speedrun แป๊บหนึ่ง
Two thousand years later.
ไปโจมตีครั้งสุดท้ายเรียบร้อย แม่ง เอาจริงๆนะ เลือดมันเยอะจังวะ โอเคเราได้ Portal Gear มาแล้วนะครับ เอ่อ เมื่อกี้ที่ผมไปเอาโทเค็น Knuckle ผมเห็น Cyberspace อยู่ ซึ่งฉะนั้นเราจะไปเล่น Cyberspace กัน โอ้ my god โซ Green Hill อีกแล้วอ่ะ อะไรวะเนี่ย อ๋อ Green Hill จาก Sonic Generation ตอนช่วงแรก ผมจำได้อันนี้ ผมเคยเล่นแล้วนะ ลุยกันต่อเลย วู้ขึ้นลุกดีลูไป อ้าว เร็วขึ้นอีก โซนิก โอ้ย แพลตฟอร์ม โคตรเกลียดแพลตฟอร์มเลย เอาจริงนะ เมื่อโซนิกเริ่มกระโดดใช่ไหมแบบเริ่มฝึกแพลตฟอร์มในเกมเนี้ย มันโคตรแปลกอะเวลากระโดดอะแต่ก็ถือว่าเล่นโอเคนะ Yes sir เพราะว่าวอลวอลวอลคีใช่ไหมวอลคี
Are you serious right now, bro?
เอ่อโอเค เฮ้ยเหรียญม่วงอีกแล้วอะว่าแต่ไอเหรียญม่วงมันเอาไปทำอะไรได้ทุกคน เอ่อใครที่เคยเล่น Sonic Frontier ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะว่าไอเหรียญม่วงเนี่ยมันใช้ทำอะไรเพราะผมก็นั่งงงมาตั้งแต่หลาย part ก่อนแล้วเนาะว่ามันคืออะไร เรายังไม่คุ้นกับด่านนี้สักเท่าไหร่เลยนั่นเองครับ ผมไม่คุ้นเลยนะด่านเนี้ยแบบเล่นไม่เป็นเลย โอเคเออเออเออไอ้นั่นอยู่ไหนอะอ๋ออันนี้ของใหม่นี่ใช่ปะเพราะว่าผมว่าเกาะเก่าไม่มี ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค ได้มาละ เปิด map อีกครั้งเอ่อรอบนี้จะไปเปิดตรงไหนเนี่ย ผมว่า part นี้จะเป็นเอ่อสำหรับ part นี้นะ ผมบอกเลยนะว่าจะเป็นการเปิด map แล้วก็ตามหา Vault Key เพื่อไปคุยกับเอ่อไปเอา Chaos Emerald แล้วก็ไปตามหา Knuckle นะ ซึ่งถ้าก็นั่นแหละนะ part นี้ก็จะแอบน่าเบื่อนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องวิ่งไปวิ่งมาในที่ใหญ่ ๆ ที่นี่นะแบบเฮ้ย อะไรเมื่อกี้ อ๋อผมผมลืมบอกนะครับ ในในคลิปวิดีโอที่ผมเล่นอยู่นะ ตอนนี้ Sonic Frontier นะครับ ได้ทำการอัปเดต patch ใหม่เป็น patch หนึ่งจุดเอ่อหนึ่งจุดสองศูนย์ เป็น patch ที่อัปเดตเอ่อ Camera Mode นี่ทุกคนดูนี่ ทุกคนดูนี่ ดูนะ แล้วผมก็กด photo mode ใช่ไหมแล้วผมก็มาตรงนี้ อันนี้คืออัปเดตใหม่นะ ผมว่ามันก็ oh my god Sonic โอ้ shit เนี่ยครับ สามารถปรับมุมกล้องขึ้นลงได้นั่นเองครับ ก็ถือว่าเท่ดีอ่ะ อ่าแล้วก็ปรับฟิลเตอร์ได้นะ แต่ว่าถ้าเทียบกับเกมแนวสายถ่ายรูปเกมอื่นๆเนี่ย ผมว่า Sonic ยังสู้ไม่ได้นะ เพราะว่า มันยังปรับตั้งค่าตั้งค่าสีภาพอะไรไม่ค่อยได้นะ แบบสมมุติผมอยากใส่ฟิลเตอร์ตึงๆอะไรอย่างเงี้ย มันใส่ได้แค่ไม่กี่อันนะ เออเออมาดูมามาให้ดูแค่นี้แหละ โอ้ shit ผมลืม โอเค เราเรารอดมาได้ยังไงเนี่ย <laughs> โอเค เราได้ Photo Gear อีกแล้วนะครับ เราไปไหนกันต่อ อุ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ ไอที่ปลดล็อกโกโก้ โอเคครับ เราช่วยเหลือโกโก้อีกแล้วนะครับ อาจจะมีโหมดมาให้เล่นอะไรอย่างงี้ วันนี้วันพฤหัสนะครับ oh my god โอ้ยเดี๋ยวไม่ โอเคครับ นี่ไง อุ้ย turn โคตรแปลกนะครับ ผมบอกตรงๆ ยังไง Cyberspace ก็ยังเป็นจุดอ่อนของ Sonic Frontier อยู่ดีนะครับ ผมการันตีได้เลย โอเคเราขึ้นไปตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยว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 เราเรา เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เดี๋ยว ครับ อ่า แล้วก็ได้มาแล้ว โอ้ what the hell no man what the โอเค rank C ผมผมรับได้นะ เพราะว่าผมตายไม่รู้กี่รอบ แต่การที่ผมได้เหรียญแดงครบเนี่ย แล้วผมไม่ได้ rank A A หรือว่าดีกว่านี้ มันไม่ยอมอ่ะ ผมไม่ยอม ผมไม่ยอม โอเคนะ
Let's go.
อ่าผมบอกแล้วถ้าผมทำเวลาเร็วผมก็ได้ rank S เฮ้ยอะไรอ่ะ เปิด map เหรอ ลองเปิด map ดิผมอยากลองเล่นดู อะไรอ่ะ อ๋อ parry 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 L หนึ่ง R หนึ่ง ปึ๊บ ยิงมาได้ไล่สูตร โอเค เหลืออีกสี่ร้อยห้าสิบห้าเมตร oh my god เลขโคตรดี จริง ๆ เอาจริง ๆ นะ โหเราเปิด map เยอะเหมือนกันนะเนี่ย วิแต่ map โคตรใหญ่เลย map ใหญ่กว่าไออันแรกอีก โอเคเรานั่งอันนี้ oh my god โอ้
ฮะ เฮ้อ เฮ้อ ในขณะที่ฉันคุมมันไม่ได้เต็มที่ ฉันปลุกให้มันต่อต้านนายได้ ฉันต้องไปหาพื้นที่ที่มันปลอดภัย เพื่อ
เร็วโซนิกจูโซนิก หนีโซนิกตะขาบมาตามมึงมาแล้วโซนิกหนีไปโซนิก oh my god เชี่ยมันยิงระเบิดมาทุกคน oh my god โคตรเยอะเดี๋ยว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 ระเบิดโคตรเยอะเลยแม่งแป๊บหนึ่งนะเราคุยกันได้นะทุกคนเราคุยกันได้เดี๋ยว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 โอ้โหอย่างเยอะเลยระเบิดระเบิดเยอะจัดระเบิดโอเค ปั๊บปั๊บโอเค หลบหลบโซนิกหลบสวย โอเค quick step ตรงนี้แล้วก็เราเลี้ยวเองดีกว่านะ ง่ายกว่าเยอะเลย โอเคแล้วก็ไปทางนี้ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็สืบโซนิก โอเคเราใกล้ถึงเร็วโซนิกหนีไปโซนิก
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ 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 เออเออ ฮะ นายหนีตลอดไปไม่ได้หรอก ขอเตือนเป็นครั้งสุดท้าย หนีไปซะ นั่นเป็นการเตือนแล้วเหรอ
อีกเอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยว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 มาทำไมเนี่ยมาทำไมเดี๋ยวพี่พี่ครับพี่ต้องการอะไรจากผมเนี่ยโอเค เราไปคุยกับ Knuckle กันต่อ
พ่อของฉันพูดถูกเกี่ยวกับนาย นายมันประมาทและบ้าบิน ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอต้องการอะไร แต่ถ้าเราได้คุย ไม่ ไม่สนทนา ไม่มีข้อแลกเปลี่ยน มีแค่การกำจัดเท่านั้น
ฮึ ฮึ
ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวสิ
เดี๋ยวอะไรเธอโจมตีอะไรนะ
ใช่เธอเป็นแบบนั้นแหละแต่ดูเหมือนเธอกำลังปกป้องบางอย่างหรือใครสักคนฉันยินดีที่จะช่วยเธอนะแต่ก่อนอื่นช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่นายไม่รู้หรอกว่านายกำลังพูดถึงเรื่องอะไร
นายเชื่อใจเธอไปโซนิก
ไม่ใช่สักหน่อยเชื่อฉันสิ
โอ้เยี่ยม quest สุดยอด collect นักโก้โอเคนักโก้เอาไปเลยนักโก้ <laughs> นักโก้นักโก้โก้โก้โอเค มันมีหลุมมีบ่อด้วยที่เนี่ย เดี๋ยวผมไม่ได้ตั้งใจจะสู้กับบอสแล้วพี่มาจากไหนเนี่ยพี่ชื่อแท้งเหรอ ดูซิว่าจะแท้งแค่ไหน โอ้ my god มันดูดผมเข้าไปในโถเอ่อหลุมพายุโอเค part แรกยังไม่พออีกใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ part สอง เดี๋ยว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 เราคุยกันได้พี่เราคุยกันได้พี่เล่นมุกอะไรวะเนี่ย โอเคมันจะหมุนสามร้อยหกสิบองศา โอเคมันดูดผมละสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสามสี่โอเคเลิกนับก่อนเดี๋ยว โอเคโอ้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 มันยิงจรวดมาแล้วมันยิงจรวดมาแล้วมันยิงจรวดแล้วพี่พี่เราคุยกันได้นะพี่เอ่อหวังว่าพี่จะไม่หัวร้อนเกินโอ้ my god เดี๋ยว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 โซนิกโซนิกโซนิกลบโซนิกลบโซนิกลบ โซนิก โอเคมันหมุนแรงอีกละเอ่อรอเราดูดกันโอเค พร้อมนะโซนิกสามสองหนึ่ง เออเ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 อ โอเคมันลงมาอีกแล้วโซนิกทำลายมัน โอเค รีบตายได้แล้วฮัลโหล เออสวย อ่ากินขาดอีกแล้ว โอเคครับลุยต่อเราได้ defense กันมา โอเคเราเปิด map นะครับดูซิว่าตรงนี้มีอะไรโอ้ เราโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโซนิกเกียร์น้ำโซนิกเกียร์น้ำ พาโซนิกไปตรงนั้นทำไมพี่ จมน้ำโซนิกเกือบจมน้ำไม่รอดละแบบเกือบเกือบจมน้ำตายอ่ะ <laughs> โอเคคุยกับนักโกสต่อ
เห็นตาประทับอยู่ตรงกลางบ่อไหม ถ้าเราดึงออกเราก็ระบายน้ำได้ แต่ปัญหาก็คือฉันยังโปร่งใสอยู่ และนายก็ว่ายน้ำไม่เป็นอีก
ว้าว ขอบคุณสำหรับคำชมแล้วกัน ว่าแต่ถ้าฉันสามารถยิงไปกระทบกับเครื่องเพื่อดึงโซ่ขึ้น ไม่แน่นะ ฉันอาจจะเอาโซ่เข้าไปในเครื่องเก็บโซ่ได้
มันคุ้มค่าที่จะลองนะ แต่ระวังอย่าลื่นหรือร่วงล่ะ ฉันไม่สามารถดึงนายออกมาได้นะ
โอเค เอ่อ ให้เราไปใส่รูปใส่จรวดนั่นใช่ไหม โอเค ผมมีแผนที่ดี genius กว่านี้ โอเค เราได้มาละ โอ้ my god จรวดทำไมต้องหมุนสามร้อยหกสิบองศา โอ้ มันจะระเบิดภายในอีกยี่สิบแปดวิ เร็วโซนิก วิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหมโซนิก โซนิก ทำไมโซนิกเดินอย่างนั้นอ่ะ โซนิกวิ่งอย่างนั้นทำไม โอเค เอ่อ เราอย่ามัวแต่พูดครับ โหลด reload กัน reload กระสุน เตรียมพร้อมยิง เอ่อ เล็งเป้าไปที่ เอ่อ อืม นั่นหรือเปล่า เหมือนยิงเป้าอ่ะ ยิงปืนอ่ะ ยิงไปแล้ว เฮ้ย สำเร็จว่ะ ทุกคน ว่าแต่มันจะสูบน้ำออกทำไมวะ ผมไม่เข้าใจตรงเนี้ย ผมไม่เข้าใจ Knuckle นะ มึงทำลายธรรมชาติ Knuckle มึงสูบน้ำออกทำไมอ่ะ แม่งอากาศที่นี่ก็ยังร้อนเลย เชี่ย สูบน้ำออกทำไมวะ ไม่น่าทำเลย Knuckle โอ้ไม่นะ bye bye นะน้ำ แล้วเจอกัน คือโซนิกมันว่ายน้ำไม่เป็นครับ แต่โซนิกมันก็แบบชอบความอุดมสมบูรณ์ไง แต่นี่แบบเชี่ยแห้งแล้งเลยนะเนี่ย สำเร็จแล้วครับทุกคน
เดี๋ยวนะ การสูบแหล่งน้ำออกมันเป็นเรื่องที่ดีเหรอ
ก็นายได้เปิดทางที่ถูกต้องแล้วดิ นั่นแหละสิ่งที่สำคัญล่ะ
พูดอะไรของนาย นายไม่รู้สึกร้อนอะไรเลยนี่อ๋องั้น ฉันแข่งกับนายไปจนถึงเอเมอรัลถัดไปแล้วกัน
เออเยี่ยม Vault Key กันต่อ เอ่อ Vault Key ต้องไปเอาจาก Cyberspace นะครับ แล้วก็การที่เราจะไปเอาจาก Cyberspace เราต้องไป ขอร้อง Texture ไม่โหลด Texture ไม่โหลดทุกคน Texture ไม่โหลด บีเชงเฮดวัน โอ้ my god โอ้ลูปลูปสามอันเลย my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโจมตีอย่างนี้แล้วก็ขึ้นไป โซนิก โซนิกตกแล้ว เรียบร้อยครับ นี่แหละ สุดยอดไปเลย อีกประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ เราเราต้องไปหา Chaos Emerald โอ้ what the heck what the oh my เชี่ย ตกใจหมด อันนี้ตกใจจริง แม่ง ฉลาม มาไงวะพี่ ฉลาม ฉลาม เดี๋ยว นี่มัน มึงอยู่นู่นไง มึงอยู่นู่น มานี่เลย ไอ้ตูด โอ้ ก่อนจะไปเอา Chaos Emerald ต้องมีศึกอะไรแบบนี้ก่อนใช่ไหมพี่ เอามา งั้นจัดมา แอนโว้ กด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  กด โอเค เรายังรอดอยู่ โอ้ เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด ไปแล้วครับ โซนิกโคตรแรง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อน ลงก่อน เออ สวย นั่นแหละ งาม งามมาก งามพระรามแปด เอาล่ะ โซนิกอย่าพลาดนะ เฮ้ย โอ้โหย โอเค อ่าฮะ เอ่อ เอ่อ มันพาผมลอยขึ้นฟ้าอีกแล้ว เดี๋ยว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  โอเค ยังรอดไม่ได้ครับทุกคน โอเค ตีฉลามขึ้นมาบนบกครับ เดี๋ยวทำไมผมตีไม่ได้ โอเค โอเคครับ เราโจมตี เร็วโซนิก โอ้ยมันหนีอีกแล้ว อุ้ย อยู่ไหนวะ เร็ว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 ก่อนที่มันจะสายเกินไปเร็วเร็ว อู้มันไม่ตายทุกคน ไปไหนวะ อ๋อ นู่นนู่นอ้ายเดี๋ยว เดี๋ยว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  มันหายไปไหนวะ โอ้ my god กูผมตกใจ เออมันอยู่ไหนเนี่ย โอเค มันอยู่นู่น มานี่เลย ไอ้ฉลาม อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อจรวด ใจเย็นนะพี่ เอ้ย เข้ามา โป้งไปดิ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ <laughs> ตายไปดิ เครื่อง พี ซี มันก็จะ อะไรไม่รู้อะเสียงมันดังแปลกๆอะ เสียงมันไม่เคยดังแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย โอเค เราได้ Chaos Emerald มาแล้วนะครับ Let's go boys Let's go
Story anew. Don't be afraid, I'll be with you. I'm here, reaching far across these new frontiers. With my life, I fight this.